สวัสดีพ่อพี่น้องนี่โอ้ได้าซีนมาใหม่ๆสดๆเลยนี่ซีนเนาะเดี๋ยวเอาสิเห็ดหมาเพียกินโอ้หอมเลยซีนนี่เด้อคักคักเดี๋ยวสิเห็ดหมาเพียแล่ะก็ซอ,อ,อยจุจังหน่อยเนาะเดี๋ยวเอาสิเห็ดซอยจุกินแซ่บๆนี่ซีนนุ่มๆเลยโอ้หาเห็ดแจวก่อนอุ้งแจวก่อน

ไปส่งสมบวงแล้วขรุ่นให้เขากันต้มแล้วันนี้เพี่อ,อนด่เแม่แก่แม่แก่แม่ย้ำอ้ยหันหนา้นาหมูหันหันหน้าเนื้อแฉะสนี่สะพกกระจอนะอนะประวาตมันห้อกล้อง นั่งอยู่น้ำกัน,นโบนบอโแวจวครับเลยสิแม่น,นั้นตัติงเป็นมศาสราอกเ่ราม่เราจะมาชวนเราบอกชวนเราก็อยู่ตะแบงอตะวันแวก็แบบๆๆแล้วก็พอพอบวันนึงอกอยู่น้ำกันโอเคอเลยแสบหรอชิจุะกระบ้องเหใส่ตู้พุงเ อาจจะว่าหาวงเบิงเองอิปงล่างซอยจูนี่แหละตีแห้งนักฟันมีแม่แห่งอวดพักหอมกับบุมีแห่งก็อิปงล่างอย่ีซอยจูรับจอดลาหาพันนี่ฉันทำบุญหาพันเม่แล้ว ไอ้คอน้อยเอาไหมคอน้อยพปแย่เอาเอาเอาโปลดใส่แหละอันนั้นมันอย่างขนาดมันมันก็คืนขยอขยแยมันใส่แหละที่เห็นย้อนมืดเลยมั้งเออขยอมันแล้วอันนี้แล้วอ่ะอืมอ๋อมดมันมดก็คือย้อนชวนลอยนี่ลักทิพยิบใส่บวงต้องใส่บว่างเนี่ยนั้น Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn อะไรยัง <c oughs> ต้น pues ิสโพยำร้จจใครกเื่อ ปกติเราบอกว mm. no. ่าใหญ่มาขานะจำนองนึงปกติเราพูจำูมั่วแมใหญ่ยางไ้จ้องเอาอยู่หรอขวบขี้พลาดจะขี้เลืทำมันเห็นได้ เตรียมมาเพียเนาะนี่เตรียมขึ้นมาเพียอันนี้ต่อเลยกำลังปรุงรนเข้าไปดี๋ยวใส่ผักใส่อันนี้ลงไปเนาะห้มกินก่อนินก่อน thì khỏe mà, xíu, nhôm algeo, tôi này chảy luôn, bác chỉ bỏ, hả, ไทยไทยมันเป็นจีนมันเนี้ยปากจะดเรอ,อเคื่อเข้มเๆหรืะปีปี๊กันเรา วานแท้จริงวานขวานอะได้เลยเด็เข้มจีอยู่ตงกลางเห็นหน้าตัดตัวแล้ว ไม่ร้วนเกียวไปเลยตอนนี้ค <Abby> ร <at> ับครับมีบัว้วานแทบได้จากคุณแม่ย่างกิ่เขาตัวแข็งตัวแข็งเขาขึ้นไวเพื่อน เต็กบวมชงกาดถวยออั่นพ่อจะนั่นเลยแก่แล้วเนาะ นี่ต้นวกมือันเดียวกันนี้เาใครเก็บขึ้นแมอถัวชวนน้ำอันเฮ้ยแม่จะลบนะชินเดยคนโบราณใช้เงิเนีำมาคู่คอยเท่เออเบับยงน้บักคู่คอยนี่มันก็เนื้อเดียวโอ้ักคมคมใช่มีลิ้ง คือว่มาปีนให้ตัว่น่อยแจ้งให้อมาชมมันยุบไ,ไม่กล้ันกลม่มมย้สยุงหัวข่อยไ <c oughs> ยกลเอา่ใส่หัวใส่บ<อ><อ>วตัวใหญ่ใหญ่ยไม่เห็นเ

ก็คืบอกข้าววัวน้ำลาอจ้ะข้าววไรอ่ะอ๋อเชยข้าอเซยข้าสื่อหมูข้าวอันนี้มหัยนี่ไป็นว่เรื่อว่าเรือง่ายจังเลน่ากินกินแหละก็ย่างได้ก็เนื้อมันนี่เป็นว่เรื่องว่าเรืองง่ายจะชาแม่หัวเน้มองชาวท่านี่เฟองลูกเล่าอ่ะลูกหายดวเชย มันม awesome, ่วงทางลักจีบันธุ์ทำมิาทำมิจฉเ็หาม่ได้มตโซเมตนาจีบพันธไปได้สับเบนยังกระทำัหาพันค้ายบอกคายนึ่นวะ้ายบอกค้ายมุมบอกคายขอชีแบงก์คายต้องทำม่นีมต้องมาบนยอ เพราะอะไรแพ้ทีไหนแม<อ>่งอยู่หรอเอาวะสำรัลิจนี่ก็จบเ,เพียงเท่านี้นาพ่อยพี่น้องขอขอบมุกขอบใจที่เขามาเบิงแต่หากภายได้เบิงก็อย่าลืมกด ไล์และก็กดติดตามให้เดอร์อรพีมพนองถ้าหากซึนสอบวิดีโอนี้ถ้าหากผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะถ้าหากว่าเหตุบอดีกะคลิปต่อๆไปเขาก็จะปรับปรุงให้ดีกว่านี้เนาะส่วนสําหรับมื่อหนี้กะขอตัวลาเพียงเท่านี้ขอขอมกใจสบายดีเจ้า